มาดู เหรียญหลวงพ่อจาดนะครับนี่ก็เป็นหูเชื่อมเหมือนกันก็เป็นเหรียญที่แบบ เป็นพิมพ์บีผมเรียกพิมพ์บีเพราะว่าที่ผมแยกๆไว้หลวงพ่อจาดเนี่ย ก็น่าจะเป็น2พิมพ์นะครับครูบาอาจารย์ครับสำหรับพิมพ์ธรรมดานะไม่ใช่พิมพ์จเจริญลาภนะ ที่ผมแยกไว้ก็น่าจะประมาณ2พิมพ์นะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน นะครับครูบาอาจารย์เหรียญ นี้เป็นเหรียญผมเรียกพิมพ์ B แต่ดูนะครับครูบาอาจารย์จะแตกต่างกับพิมพ์ A ยังไงครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูความคมชัดของชายสังฆาตินะครับครูบาอาจารย์ครับ เนี่ยครับครูบาอาจารย์ นี่ก็ดูแบบชายสังฆาติจะชัดเจนเส้นสายอะไรต่างๆชัดเจนหมดนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับเห็นบอกว่าสร้างก่อนเหรียญจอเจริญลาภนะครับ นี่ก็ฝากไปยังพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพื้นที่ว่าจริงเท็จอะไรยังไงเป็นเนื้อทองแดงนะครับครูบาอาจารย์เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่แบบ สายตะวันออกนะครับก็คงจะทราบดีนะครับ เพราะว่าพวกผมก็เป็นคนนอกพื้นที่ก็ถ่ายทอดถ่ายทำ มีก็ถ่ายให้ท่านได้ดูให้ได้ศึกษากันโดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายปราจีนบุรีจันทบุรีอะไรต่างๆที่อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ9เหรียญนะครับสำหรับหูเชือก หูในตัว2เหรียญ11เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา ก็คงจะเป็นองค์ครูให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันนะครับแต่สำหรับพิมพ์ผมแยกก็ ว่าน่าจะมีมากกว่า2พิมพ์แต่ผมแยกไว้แค่2พิมพ์ก็คือ พิมพ์ A กับพิมพ์ B นี่ผมเรียกพิมพ์ B ก็แล้วกันนะครับครูบาอาจารย์เดี๋ยวผมก็จะถ่ายพิมพ์ A ให้ท่านได้ดูให้ได้ศึกษากันว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่อะไรยังไงก็แล้วแต่นี่คือเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน11เหรียญก็น่าจะเป็นองค์ครูให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันนะครับว่าแท้เก๊อะไรยังไงก็ให้พิจารณาดูเองนะครับผมเป็นเซียนข้างถนน มีก็ถ่ายให้ได้ดูกันนะครับ ให้เข้ามาดูให้มาศึกษานะครับครูบาอาจารย์ พระยุคต้นหลายพันองค์ที่อยู่ในมือของเซียนข้างถนนคนนี้นะครับ สะสมมากว่า 50 กว่าปีชีวิตที่อยู่ในวงการพระมาตลอดนะครับ เป็นเซียนข้างถนนเซียนแนวหน้าเลยนะครับครูบาอาจารย์ ถ้าเป็นทหารก็อยู่ในแนวรบเลยนะครับ นี่ก็คือชีวิตจริงของเซียนข้างถนนคนนี้ สะสมมาให้ท่านได้ดู ให้ท่านได้ศึกษากันอย่างจุใจนะครับครูบาอาจารย์ครับพันกว่าเหรียญเลยนะครับที่ถ่ายไปแล้ว ที่เหลืออีกเท่าไหร่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะถ่ายไปจะประมาณกี่พันเหรียญก็ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาค่อยดูค่อยศึกษาค่อยชมกันต่อไปครับ จากเซียนข้างถนนคนนี้นะครับครูบาอาจารย์ เหรียญนะครับครูบาอาจารย์นะครับ ที่แยกเหรียญดูที่บริเวณเหรียญทั้งกรอบทั้งหมดเลยนะครับครูบาอาจารย์ เพราะว่า รอย ร่องรอยต่างๆ และความคมชัดของขอบในขอบนอก หรือความเว้าความแหว่ง ความใหญ่ของขอบในขอบนอกนี้จะเหมือนกัน ก็เหมือนกับลายนิ้วมือของเราแหละครับ ถ้าหากว่าปั๊มลงไปปุ๊บเป็นบล็อกเดียวกัน ความแบบ เหมือนกัน มันก็ต้อง หัวแม่โป้งเดียวกันก็เป็น บล็อกเดียวกัน อย่างเหรียญนี่ก็เหมือนกัน ให้ดูองค์รวมของเหรียญเลยนะครับเนี่ย ดูอย่างนี้เลยนะดูขอบทั้งหมดเลยว่าเว้าตรงไหนแหว่งตรงไหนลึกตรงไหนอะไรต่างๆเนี่ยนี่แหละจะเป็นจุดเป็นจุดตายของเหรียญแบบยุคต้นนะครับครูบาอาจารย์ครับ เพราะว่าขอบในเว้าตรงไหน ขอบนอกเว้าตรงไหนหนาตรงไหน ก็จะแยกได้เลยว่าเป็นพิมพ์ไหนพิมพ์ไหนกันนะครับครูบาอาจารย์ ผมก็แยกไว้ให้ข้อ แบบแค่เพียง2บล็อกสำหรับพิมพ์ธรรมดาไม่ใช่พิมพ์จอเจริญลาภนะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดี